Meteor Jam ท่าไม้ตายประจำตัวของ Kagami Taiga นะครับสำหรับอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงความสามารถนี้หน่อยก็แล้วกัน แล้วก็พูดถึงภาพโดยรวมของคากามิด้วย ว่าความสามารถที่เขาได้มามันมีอะไรที่เป็นตัวกำเนิดเขาขึ้นมาบ้าง ก็เดี๋ยวเราไปดูรู้จักกับตัวนี้ก่อน Kagami Taiga นะครับเป็นพระเอกของ kuroko no basket <laughs> กูว่ามันน่าจะเป็นพระเอกมากที่สุดแล้ว เพราะว่ามันเป็น ace ของทีม แล้วก็ทำแต้มได้ในจังหวะสุดท้ายแทบทุกเกมเลย อันนี้ผมว่าน่าจะให้เป็นพระเอกมากกว่าคุโรโกะอีกนะ คากามิเนี่ยอายุจะอยู่ที่ 16 ปี สูง 190 เซนติเมตร แล้วก็หนักอยู่ที่ 82 กิโลกรัม วันเกิดเนี่ยเกิดวันที่ 2 สิงหาคม ราศีสิงห์นะครับ ตำแหน่งการเล่นของเขาก็จะเป็นตำแหน่ง power forward ตำแหน่ง 4 อันนี้คือภาพความสามารถแล้วก็หน้าที่ของเขาหลักๆใน kuroko no basket นะครับ เดี๋ยวไปดูถึงนี้ก่อนว่าประวัติคร่าวๆของเขาเนี่ยคืออะไร ตอนเด็กๆเนี่ยคากามิก็เป็นคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในอเมริกา ก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮิบุโระทัศยะนั่นเอง ที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กตั้งแต่ตอนนั้นเลย และเขาเนี่ยก็เล่นบาสด้วยกันมาอย่างยาวนาน แล้วตัวเขากับฮิบุโระเนี่ยก็ได้ไปรู้จักกับอเล็กซ์ก็เป็นอดีต นักกีฬา WNBA นะครับของเป็นลีก NBA ผู้หญิงนั่นแหละ มาฝึกสอนให้กับ 2 คนนี้จน2คนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าชำนาญแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆในวงการบาส ก็ทำให้ความสามารถของ 2 คนนี้มันก็โตขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วคากามิก็นับถือฮิบุโระเป็นเหมือนพี่ชายของเขาด้วย พอเขากลับมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็โอเค กูหาโรงเรียนเซรินโอเค กูเรียนที่นี่ ก็เลยว่าจะหาชมรมบาสซะหน่อย เขาก็เลยมาเจอกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นไอ้หน้าแมวคนนี้ แล้วเขาเนี่ยก็ยกมาแล้วก็มาจับนั่งตรงโต๊ะรับสมัครนักกีฬาด้วย ก็คากามิก็ได้เจอกับพวกของฮิวงะแล้วก็ริโกะเป็นครั้งแรก ก็เลยเซ็นชื่อเซ็นเอกสารอะไรแล้วก็ยื่นเข้าสมัครเข้าชมรมบาสของโรงเรียนเซริน หลังจากนั้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเข้ารวมพลแล้วก็รายงานตัวว่า โอเค กูชื่อคากามิไทกะ สเปคร่างกายเป็นแบบนี้ ก็มีการตรวจสอบอะไรก็ว่ากันไป แล้วหลังจากที่เขาได้เจอคุโรโกะเป็นครั้งแรกเขาก็ปฏิญาณเลยนะ ให้คำสัตย์ปฏิญาณเลยว่าตัวเขาเนี่ยจะโค่นรุ่นปาฏิหาริย์ทุกคน เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีความท้าทายอย่างหนึ่งคือเขาอยากจะสู้กับคนที่แข็งแกร่งกว่าตัวเอง และเขาจะรู้สึก enjoy มากกับแบบนี้ แล้วเป้าหมายของพวกเขาทั้งคุโรโกะแล้วก็คากามิก็คือการเป็นที่หนึ่งในญี่ปุ่น ซึ่งทีมเซรินเนี่ยก็ตั้งเป้าไว้แบบนี้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับตัวของ Kagami Taiga ว่าประวัติของเขาเป็นยังไง แล้วก็ passion ของเขาเนี่ยมันต้องการอะไรในเรื่องนี้ เดี๋ยวมาดูถึงอันนี้ก่อนนะสเปคร่างกายของเขาก่อนเรื่องความสามารถร่างกายของเขาก็ทั้งในด้านกายภาพเนี่ยความสามารถทางร่างกาย ผมให้ 10 เต็ม 10 เลย มันมีการเขียนชาร์ตมาอย่างนี้อยู่เดี๋ยวไปดูเอาเองก็แล้วกัน นี่เลยสมรรถภาพทางร่างกายเต็ม 10 เทคนิคความสามารถในการเล่นบาสก็ 8 เต็ม 10 เลยกำลังกาย stamina ก็ 8 เต็ม 10 เหมือนกัน ด้านพลังใจ mental strength นะก็คือ9เต็ม10เลยอันนี้ที่มันเขียนชาร์ตไว้ในวิกิแฟนดอมอันนี้ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับแล้วก็ special ability อันนี้ก็เป็น10เต็ม10เหมือนกัน อันนี้คือภาพโดยรวมกราฟทั้งหมดก็แบ่งออกมาเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเข้าสู่ถึงตัวเนื้อหาที่อยากจะพูดเลยก็แล้วกันสำหรับ Meteor Jam ก่อนที่จะเข้า Meteor Jam ได้เนี่ยต้องรู้จักกับความสามารถของคากามิก่อนว่าตัวเขามีอะไรที่ทำให้ถ้าไม่ตาย Meteor Jam เนี่ยมันใช้ได้อย่างแรกเลยคากามิในด้านร่างกายทุกคนรู้อยู่แล้ววันนี้ผมไม่อยากพูดอะไรมากนะครับว่าตัวเขาเก่งขนาดไหนทำได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงบอลส่งบอลทำแต้มบล็อกอะไรอย่างเงี้ยการเลี้ยงบอล crossover ข้ามเข้าวงในแล้วก็ยิง3แต้มก็ทำได้เหมือนกันคือทำได้ทุกอย่างอ่ะเป็นเรียกได้ว่าเป็น all round player เลยนะครับเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมแล้วก็เป็น ace ของทีมเซรินด้วยอันนี้ก็ไม่มีข้อกังขาอยู่แล้วแต่ว่าความสามารถที่โดดเด่นจริงๆของเขานั่นคือแรงกระโดดที่สุดยอดที่สุด <laughs> super jump นะครับนี่เลยเดี๋ยวผมพูดถึงหลักการนี้ก่อน super jump คืออะไร super jump ในเรื่องนี้มันเป็นความสามารถพิเศษที่ทำให้คากามิสามารถกระโดดได้สูงมากกว่าคนปกติด้วยแล้วก็ยังพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆตามสถานการณ์ที่เจอบางทีคากามิกระโดดสูงขนาดนั้นอะคนอื่นกระโดดทีหลังแต่ว่าคนที่กระโดดทีหลังอะยังร่วงลงก่อนเลยคากามิอะยังลอยอยู่ก็เหมือนท่า air walk เลยของไมเคิลจอร์แดนอันนี้ก็มีความคล้ายกันอยู่นะแล้วก็ อันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งที่คากามิมีในตัวก็แบบอะไรอะทั้งกระโดดสูงทั้งแบบบ้าระห่ำบุกกระโดดบล็อกเขาขนาดนั้นอะแล้วก็แบบเล่นเกมบุกแบบแทบจะเอาร่างกายทุ่มให้ทั้งหมดอยู่แล้วอะแล้วไอ้ความสามารถ super jump ของเขาเนี่ยก็ได้ทำให้เขาเนี่ย dunk ได้แบบแทบจะทุกมิติเลยไม่ว่าจะ dunk แบบไหนก็ตามเขาก็สามารถเปลี่ยนจังหวะแล้วก็หลบทุกคนที่เข้าบล็อกเขาได้เกือบทุกคนเลยและไอ้ความสามารถนี้ก็มันก็ช่วยเกมรับได้ด้วยเหมือนกันทั้งเกมรับเนี่ยก็ทั้งเล่นเกมรับที่บล็อกได้แทบทุกระยะเลยไม่ว่าคนเลี้ยงบอลจะเข้ามาถึงตรงไหนอะสมมติเลี้ยงจาก3แต้มเข้ามาวงในเงี้ยคากามิโดนข้ามมาแต่ว่าบางทีเขายังตามมาบล็อกทันได้เลยแล้วก็ในเรื่องการ rebound อันนี้คากามิก็ ช่วยทีมได้เยอะนะในเรื่องการกระโดดเขาอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยทีมได้เยอะจริงๆก็คือการบล็อกลูก3แต้ม <laughs> ซึ่งไม่โดนริมานี่โดนอย่างบ่อยเลยนะในเรื่องอ่ะเดี๋ยวมาดูถึงเกมบุกหน่อยดีกว่าเกมบุกในการทำแต้มของเขาเนี่ยคากามิเนี่ยลอยตัวได้โคตรนานเลยนะโดยปกติของคนทั่วไปอ่ะเวลาที่เขาจะกระโดดใช่ป่ะส่วนใหญ่เขาจะก้าวจาก baseline ตรงแบบเลยไอหัวกะโหลกตรงลูกโทษมาหน่อยนึงอ่ะแล้วค่อยก้าว layup อะไรเงี้ยถ้าเป็นแบบคนปกติทั่วไปนะ อันนี้จะนับเฉพาะแบบพื้นฐานทุกคนที่เป็นคนเอเชียคนอเมริกาไม่ค่อยนับเท่าไหร่เพราะว่ามันขายาวมันเปรตอยู่แล้วไอ้พวกนั้นถ้าเป็นอย่างพวกเราอ่ะก็ก้าวจากตรงลูกโทษแล้วก็ แล้วค่อย layup อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องนี้คากามิแม่งโดดตั้งแต่บางทีโดดตั้งแต่ลูกโทษเลยแล้วก็คนป้องกันเนี่ยก็ยังกันไม่ได้ในขนาดโดดไกลขนาดนั้นแต่ว่ากันไม่ได้ วันนี้ก็เป็นความสามารถที่เวอร์อย่างหนึ่งแต่ว่าในชีวิตจริงก็ค่อนข้างเอามาใช้ได้เยอะนะครับสำหรับคนที่มีแรงสปริงในการกระโดดดีๆไอ้ท่านี้เนี่ยแม่งจะไม่ใช้อะไรมากเลยส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ฝึกกระโดดบ่อยๆถึงจะกระโดดได้สูงขนาดนี้เป็นคนที่มีสมดุลทางร่างกายที่ดีแล้วก็ฝึกในการกระโดดมาบ่อย ฝึกเป็นประจำอะจนแบบชำนาญแล้วก็รู้ว่าจังหวะไหนควรกระโดดแล้วใส่แรงไปเท่าไหร่หรือภาระของเข่ามันมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องดูสภาพร่างกายตัวเองด้วยว่าความสามารถ super jump ของคากามิเนี่ยที่หลายๆคนบางคนอยากจะทำได้เพราะว่าอยากจะเอาไป dunk อะมันต้องฝึกอะไรยังไงบ้างอันนี้ผมก็ไม่ขอพูดถึงเรื่องรายละเอียดการฝึกกันแล้วกันเพราะว่ากูยังทำไม่ได้เลย <laughs> แต่มันก็ต้องมีเทคนิคของเขาอ่ะคือแต่ละคนเทคนิคก็จะไม่เหมือนกันไงแต่ว่าไอความสามารถ super jump เนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่นิดนึงอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่ทำให้เกิดเป็นปัญหาใหญ่ได้นั่นก็คือร่างกาย ล้วนๆเลยเรื่องการกระโดดเนี่ยร่างกายล้วนๆเลยบางทีถ้าโดดแบบไม่ดีหรือว่าก้าวผิดจุดอย่างเงี้ยแล้วกล้ามเนื้อแบบผิดรูปไปมันก็ส่งผลถึงการกระโดดแบบระยะยาวด้วยนะอันนี้ถ้าเป็นแบบได้รับอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามคือถ้าเท้าปวดหรือว่าเอ็นแบบเจ็บๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แนะนำว่าอย่าฝืน <laughs> อันนี้คือข้อด้อย จุดอ่อนของการกระโดดสูงๆ ถ้า landing ไม่ดีข้อเท้าพลิกเจ็บอีก และในประเทศไทยนี่ไม่ได้เหมือนอเมริกาที่แบบว่าพอเจ็บแล้วจะไม่ดีนะจะแบบว่าเล่นต่อได้นะไม่ใช่นะเว้ย <laughs> อันนั้นคือเขาดูแลร่างกายมาดีบางครั้งเขาก็เลยฝืนเล่นได้แต่ถ้าเป็นแบบที่ไปเล่นแบบตามสวนสาธารณะแถวบ้านอะไรกันอะหรือแบบไปเล่นที่อื่นอะข้อเท้าพลิกมาเจ็บทีมพักเป็นเดือนจ้าบอกเลย <laughs> คือคนเคยเจอโดยตรง <laughs> นั่นแหละครับไอการกระโดดสูงๆอ่ะบางทีเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยเวลากระโดดสูงนะครับอันนี้คือข้อเสียของมันเลยแล้วก็มีอย่างหนึ่งคือน้ำหนักตัวเองอันนี้คือจุดด้อยของมัน ในการใช้ super jump ถ้าน้ำหนักมากเกินไปแต่เสือกฝืนกระโดดสูงคิดดูดีๆนิดนึงว่ามันควรใช้อย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าคนที่น้ำหนักเยอะๆ BMI ไม่ได้ดีอ่ะ อันนี้ก็น่าเป็นห่วง ส่วนใหญ่มันอยู่ที่ร่างกายคนนั่นแหละมันว่ามันรับได้มากน้อยแค่ไหนในเรื่องการใช้การกระโดดสูงอะ super jump อ่ะแล้วก็ไอความสามารถนี้เมื่อเข้าสู่สภาวะโซนของคากามิเนี่ยความสามารถในการกระโดดของคากามิเนี่ยจะยิ่งทะลุขีดจำกัดได้มากกว่าเดิมเพราะว่าเขาสามารถเพ่งสมาธิกับการเข้าโซนไปแล้วใช่ไหมแล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามอย่างที่เขาหวังเอาไว้แล้วเขาก็จะเคลื่อนที่ได้แบบอิสระเลยทั้งการกระโดดที่สูงกว่าเดิมแล้วก็ พลังในการกระโดดที่น่าจะแข็งแรงมากกว่าตอนแรกๆเยอะ <laughs> มันก็จะมีอย่างตอนหนึ่งที่เขากระโดดจากลูกโทษอ่ะแล้วก็กระโดดข้าม <laughs> บุรสกิบาระไปเลยคือกระโดดบุรสกิบาระที่แบบว่ายืนกันอยู่หน้าแป้นน่ะก็ยังกันไม่ได้ แล้วแถมล่วงก่อนด้วยคากามินี่กระโดดจากลูกโทษไปแล้วแบบลอยไปแล้วก็จะไปดังอัดหน้าคือมุราสกิบาระกูยังเหวอแดกเลยอะไรกันทำไมฉันที่กระโดดทีหลังถึงได้ล่วงก่อนล่ะเจอท่านั้นเข้าไปเจอท่า air walk เข้าไปทีนี่งงแดกเลย <laughs> ทำทุกคนในสนามอึ้งไปตามๆกัน นั่นแหละครับอย่างที่อาโอมิเนะพูดอะแบบนี้ไม่อึ้งก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ การที่เขาสามารถบล็อก Mirage Shoot ได้แม้ว่าฮิบุโระจะใช้เทคนิคทุกอย่างแล้วก็ตามทั้งกระโดดชูต2จังหวะพอกระโดดถึงจุดสุดๆแล้วก็ปล่อยบอลเข้าไปรอบหนึ่งแล้วก็รับมาใหม่แล้วเขาจะต้องอึ้งเพราะว่าคากามิยังรออยู่เลยเขาจะพูดเลยว่า ยังรออยู่เลย <laughs> เป็นไงล่ะแล้วพอบ่นนักบ่นหนาโดนตบเลยปากเรียบร้อยก็เลยกลายเป็นว่า Mirage Shoot ใช้กับ super jump ในสภาวะโซนไม่ได้ผล และหลังจากที่คากามิใช้ความสามารถนี้ได้ในสภาวะโซนแล้วมันก็จะทำให้กำเนิดเป็น Meteor Jam ขึ้นมาตอนที่เจอกับมุราสกิบาระเลยอันนี้ Meteor Jam ตอนนั้นคือคากามิแม่งเรียกได้ว่าจะเพลี่ยงพล้ำแล้วเพราะว่าเจอกับโซนของมุราสกิบาระโอ้โหเฮียโซนคากามิก็แทบจะหายไปแล้วดูดิตาเนี่ยเส้นมันเริ่มจะหายไปแล้วเห็นไหมแต่ว่าตัวเขาด้วยที่ว่าเขาแบกความเป็นเอสของทีมเซรินเอาไว้เขาก็เลยทำให้โซนเนี่ยมันระเบิดออกมาแล้วก็กระโดดใช้ Meteor Jam ปาอัดห่วงไปเลยนี่ไงนี่เลยก็ทำให้เกิดเป็น Meteor Jam ขึ้นมาก็ต่อเลยก็แล้วกันว่าทำไม super jump มาถึงสำคัญในการเกิด Meteor Jam มันคือถ้าไม่ตายที่ เมื่ออยู่ในสภาวะโซนเนี่ยคากามิจะใช้ท่านี้ได้ด้วยการกระโดดจากลูกโทษก็คือเส้นลูกโทษนะเส้นลูกโทษอยู่ตรงไหนแม่งกระโดดตั้งแต่ตรงนั้นเลย แล้วแทนที่จะทำใช้การพุ่งไปข้างหน้าแต่ว่ามันจะทำให้ตัวเขาอ่ะเอื้อมไปถึงห่วงได้ไม่มากพออเล็กซ์ก็พูดไว้ว่าอะไรนะไปไม่ถึงห่วงแน่นอนแต่ว่าไอการกระโดดครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการไปถึงห่วงไงมันแค่ใช้การปาบอลอัดไปในห่วงปาบอลยัดลงไปไม่ต้องใกล้ห่วงขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องจับดังก็ได้ แต่ว่าเขาใช้การปาบอลอัดเข้าไปเลย แล้วก็เลยทำให้ไม่จำเป็นต้องถึงห่วงมากก็สามารถเกิดเป็น Meteor Jam ได้อันนี้คือที่สุดแล้ว ที่สุดในการ dunk ทั้งหมดแล้วมั้งเพราะที่แบบว่าไม่ต้องไปถึงห่วงแต่ว่าก็ทำให้เป็นท่า dunk ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตาม Meteor Jam เป็นเทคนิคที่ละเอียดอ่อนมากต้องอาศัยทั้งการคำนวณ ขั้วตำแหน่งความสูงมุมของการกระโดด การทรงตัวแล้วก็การควบคุมบอล ที่แม่นยำแล้วก็ลงตัวด้วยนะสมมติปาบอลไปแต่ว่า ระยะอยู่ใกล้เกินหรือไม่ก็ไกลเกินไปก็อาจจะทำให้ปาบอลไม่ลงแล้วก็ไม่ได้แต้ม นะครับอย่างที่อากาชิใช้เราเห็นว่า จุดอ่อนของมันเนี่ยมันเป็นแบบนี้ อาคาชิจงใจทำให้คากามิเนี่ยมีระยะที่อยู่ห่างจากห่วงเนี่ยไกลยิ่งกว่าเดิม ก็เลยทำให้คากามิอ่ะปาบอลพลาดแล้วไอ้ท่า Meteor Jam เนี่ยก็โดนทำลายไปซึ่งในเนื้อเรื่องก็อธิบายเป็นแบบความรู้เยอะมากนะว่าแบบจริงๆจริงๆแล้วอ่ะไอ้ท่านั้นอ่ะถ้าอยู่ไกลห่วงเกินไปอ่ะก็อาจจะปาไม่ถึงหรือถ้าแบบอยู่ใกล้เกินไปก็จะรู้สึกว่าห่วงมันใกล้เกินจนทำให้ปาบอลแล้วมันคลาดเคลื่อนก็นี่แหละสำหรับ Meteor Jam นะครับข้อดีข้อเสียของมันก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาลองมาเปรียบเทียบกันในชีวิตจริงกันดีกว่าว่าผู้เล่นใน NBA ที่ทำแบบนี้ได้หรือว่านักบาสคนไหนที่ทำแบบนี้ได้เดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้เลยที่เราเห็นก็จะเป็นอย่างตัวของเดริกโจนส์ JR ที่ตอนนั้นเขาอยู่ทีมไมอามี่ฮีทเนาะแล้วก็รับ alley-oop มาจากเพื่อนร่วมทีมแล้วเขาเนี่ยก็ปาบอลยัดลงห่วงไปเลยฟูโอ้โหมันทำได้ยังไงวะคือมันไม่ค่อยมีใครทำอย่างนี้ไงใน NBA ส่วนใหญ่เขาไม่ชัวร์เขาก็เลยทำการ dunk ซะมากกว่าแต่ว่าอันนี้โดดไกลห่วงเกินไปแล้วแถมบอลที่รับอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่ใกล้ห่วงซะด้วยเขาก็เลยเลือกที่จะปาบอลอัดลงห่วงไปเลยอันนี้ก็เป็นท่าในชีวิตจริงที่มีให้เห็นนะครับ Meteor Jam ซึ่งอันเนี้ยน่าจะกำเนิดทีหลังหลังจากที่คุโรโกะเกิดไปแล้วไม่รู้ว่าในสมัยก่อนมีใครทำได้ไหมอะไอ Meteor Jam อะนี่มีคนก็มีเบรกกิฟฟินที่ทำได้เอ้ยไม่ได้ไป search ลืมมาแล้วเนี่ยว่าเบรกกิฟฟินก็เคยทำท่านี้เพราะว่าเบรกกิฟฟินก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับก็เลยแบบจำไม่ได้ มีใครอีกอะนี่เดไวท์ฮาวเวิร์ดก็เคยทำได้เหมือนกันสำหรับท่า Meteor Jam อันนี้ก็ต้องเป็นคนที่มีแรงกระโดดที่ดีแล้วก็ รู้ตำแหน่งว่า ต้องทำแบบไหนถึงจะได้แต้มมาในการใช้ท่าเนี้ยหลักการของมันผมว่าผมก็พูดไปทั้งหมดแล้วนะว่ามันมีอะไรบ้างก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับท่า Meteor Jam ของคากามิ แล้วก็ มี super jump ที่เอามาเสริมนิดหน่อยเพราะว่าถ้าไม่มี super jump ก็อาจจะใช้ไม่ค่อยได้ให้คนแบบกระโดดไม่สูงหรือว่ากระโดดได้แค่ธรรมดาแต่ว่าแรงกระโดดไม่ได้ดีอะไรเงี้ยให้ไปปาบอลผมว่าก็ปาไม่แม่นหรอก <laughs> ก็อาจจะแบบปาไม่ถึงด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ Kagami Taiga กับ Meteor Jam ของเขา <laughs> ผู้ซึ่งเป็นคนที่กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณว่าฉันจะโค่นลูกปาฏิหาริย์ทุกคนลงให้ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดูโหดมากเลยนะดูโหดมากพอมึงเจอหมายเลข2ปุ๊บมึงหน่อมแนมเลย <laughs> มึงติ๊งต้องมากเลยพอมึงเจอหมายเลข2อ่ะ <laughs> ก็เป็นมุกฮาไปสำหรับตัวใหญ่ใจสองนะ <laughs> เฮ้ย อ่ะใครที่คิดว่า Meteor Jam มันมีอะไรที่น่าคอมเมนต์เข้ามาหรือว่าเสริมเข้ามาก็สามารถมาแลกเปลี่ยนในนี้กันได้ท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกดถูกใจแล้วก็กด follow ในทุกช่องทางไว้ให้ด้วยก็แล้วกันคลิปนี้ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีทุกคนพูดนานกว่าคลิปอื่นๆอีกนะ